เอาไว้เอาไว้
ใครใครเล่า
เรื่องมันเป็นไปยังไงบ้างครับ ใครจะเริ่มเล่าก่อนครับ
ให้ให้รีเฟกเล่าเลยครับ
อืมไอ้ใครที่อยู่ในเหตุการณ์หรืออะไรมึงมาเล่าได้กูจะได้รู้เรื่องด้วย
พี่บูมมาเล่าเรื่องร้านนะครับ
เอาเอาคนที่พูดรู้เรื่องนะ
มาสภาเลย
ใครอะ
พี่บูที่ได้ยินเขาบาบับแป๊บนึงอยู่ไหนวะ
อ่ะอ่ะก็คืออย่างนี้ครับอย่างนี้ครับ คือ
ปรับปรับปรับลำคอหน่อยครับ
อ๋อครับ อันนี้ชัดชัดเจนเนาะชัดเจนนะ
ชัดเจนครับ
อ่าก็คือน้องน้องผมเนี่ยไปเล่นงัดร้านนะครับ ไปเล่นงัดร้าน แล้วก็โดนฝั่ง เอ็ม เค เค เนี่ยบัฟ
พี่บูมามามาสภาหน่อยพี่
ใช่ไหม
งัดร้านอะ
ใช่ใช่โดนบัฟพี่
เราหลังจากนี้
ไอเรื่องไปบอกเขาว่าอะไรอ่ะ
มีตั้งเยอะไฟยังกาก
อ๋อโทษทีครับ
มีตั้งเยอะไฟยังกาก เขาพูดคำนี้มา
แล้วหลังจากนั้น น้องผมก็ไปถามเขามั้งน้องหลังจากนั้นน้องผมก็ไปถามเขาอะครับ ว่าเฮ้ยมึงมาเล่าดิไอ้คนที่มึง
รอรอแป๊บพี่พี่
เดินหัวแล้วแป๊บนึงนะครับผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเหมือนกัน
รอพี่บูก่อนพี่ พี่บูรู้
อินท็อปแชงเขาดีกันแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยน่ารักแชงก็เดี๋ยวดีน่ารักเนี่ยหน้าขาวใสด้วยเนี่ยอืม
เต็มบกจัด
ไอเบอร์มายังเบอร์
เดี๋ยวคุยเสร็จค่อยร้อง
เอ้ยลี่นี้ยกให้บอสเบอร์ไอเบอร์ลี่นี้เองเองจัดการเองนะ
ว่าไงนะพี่
ลี่นี้เองคุย
จัดการอะไรวะ
ลี่นี้เองคุยมึงคุย
ผมยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ย
เออกูก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันกูไม่รู้เรื่องเลยเลย
ได้ครับว่าไง
ไม่เขาให้ฝั่งเราเล่าอ่ะเดี๋ยวให้น้องเอ้ยไอคนที่มึงไปคุยอะไรกับเขามึงเล่าเลยเร็วๆจะได้เคลียร์
สวยกันแล้วไม่ใช่เหรอทำไมต้องเล่าด้วยอ่ะ
ไอ้ส่วนครับ
ไอ้นม
เล่าไหมล่ะ
เห็นเห็น
ให้ฟังก่อนก็คือให้เล่าเพราะว่าสภาจะได้ทราบเรื่องด้วยเนาะ
อ๋อต้นภาษาไปก็คือน่าน่าจะอย่างที่ผมบอกครับ ก็คือมีการบัฟกันที่งัดร้าน แล้วทีเนี้ยน้องผมอะมันน่าจะไปถามทางฝั่ง เอ็ม เค เค นะครับ
มาแล้วครับ
ว่า
พี่พี่บูมาแล้วพี่
ว่าว่าว่าได้บัฟไหมอะไรแบบนี้ไหมแล้วทีนี้เหมือนไม่รู้ยังไงมั้งเห็นตีกันนะครับ อันนี้ต้องถามน้อง
ไม่นะพี่
อ่ะมึงเล่าเหตุการณ์ให้เขาฟัง
ก็คือเหตุการณ์เป็นยังไงครับ ผมก็ไปดูงานร้านปกติใช่ไหมแล้วแบบช็อตอีโมตัวท้าย
กูไม่รู้เรื่องไอ้เหี้ย
พูดก่อนหน้า
กูโดนปลุก
แต่ผมได้ยินคำเดียวครับว่าแก๊งกากอ่ะผมก็เลยเข้าไปถามเขาว่าอันนี้ได้พูดอะไรหรือเปล่าครับ เท่านี้ครับ ที่เหตุการณ์ที่ร้านผมได้ยินแค่คำเดียว ผมก็เลยปลุกน้องที่โดนอีโมครับว่าเนี่ย ก่อนนั้นเขาพูดอะไรหรือเปล่า ผมก็ถามน้องเขาว่าแล้วให้น้องเขาเล่าอีกทีก็ได้ครับ เขาได้ยินมากกว่าผมอะ
อ่ามึงมึงตัดมึงตัดไปตอนตีกันเลย
อ๋อตอนตีกันเหรอ ผมก็ ก็ยืนถามมันนี่แหละครับ ปกติจะอยู่เขาว่า ร้องเพลงดอกฟ้าหมาวัดอะไรน่ะ แล้วเขาก็ควักอาวุธขึ้นมาสวนครับ น่าจะน่าจะคนไหนเนาะคนที่ใส่ผ้าปิดปาก
หัว ขาว หัวขาวขาว
ใช่ครับเขาควักไม้ขาวขึ้นมาสวนนะครับ
อืมแล้วฝั่ง เอ็ม เค เค ครับ ว่าไงบ้าง
ไม่ได้บัฟครับ ว่าแก๊งกากไม่ได้พูดเลยครับ
อุ้ยเอาแล้ว งานนี้ต้องมีคนโกหก
ส่งส่งตรงไหนครับ
ไม่อย่างนี้มันต้องเป็นหลักฐานของฝั่งรีเฟกหรือเปล่าพี่
ได้ได้รี
ที่เราไปบัฟอะ
ว่ามาเอาส่งคลิปมาไอ
ไม่ไม่ไอ้ไอเรื่อง
พี่ มันไปมากกว่าหลักฐานแล้วอะคือเขาสวนกันแล้วอะ
คือ คือ ไม่เงียบก่อนคือคือคืออย่างนี้ครับ พี่ก๊อฟ
ครับ
ไอเรื่องหลักฐานตรงคำบัฟอะเพราะผมไม่มีหรอก แต่ว่าน้องผมมันไปถามเพื่อความแน่ใจไง
ครับ
แต่พอระหว่างถามกันเนี่ยมันน่าจะแบบเราเขาเรียกว่าอะไรอะ
เล้ากัน
เล้า
เล้าเล้ากันนะครับพี่ พอเล้ากันแล้วก็เลย เออ ก็เลยเปิด พอเปิดไปเนี่ยก็มีการควักอาวุธสวน น่าจะรีเฟกนะครับ เปิดเขา
เปิดไป
ผมเปิดครับ ผมเปิด
แล้วมีมีแบบอันนี้ไหมครับ ตอนที่พวกผมสวนอะมีไหมครับ
โอ้มีเลยครับ มีชัดเจนแล้วเอาไหมครับ เอาไหม
ศูนย์สี่ตัว
มาส่งส่งส่งให้สภา
ได้เลยครับ เดี๋ยวส่งให้ครับ
เบอร์ศูนย์สี่ตัวครับ
อุ้ย ส่งส่งส่งให้กูดูด้วยอีกคนหนึ่ง
ส่งให้พี่ท็อปด้วยนะนม
หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ กูอยากเห็น <laughs> ไม่ใช่แล้วกูอยากเห็น
มีเหลือง อยากมีด้วยไหมล่ะ
อืม
สถานีต่อไป ว่าไง
แอดจัดเปิดกี่จอโอ้โห คนนี้ก็ของจริง แจ็คสิบแปดจอ ชื่อนี้ไม่ได้มีมาเล่น
แอกไว้ก่อน
ๆ น่าจะตีมั้งครับ คนดู ไอ้นมส่งส่งให้พี่ดูด้วยน้อง
เบอร์อะไรนะผมขออีกทีได้ไหมครับ
ศูนย์สี่ตัวครับ
ว่าไงพี่ คิดถึงขอไอ้
พี่เอาไงมันจบแล้วเว้ย
ส่งส่งของพี่ด้วยหนึ่งเจ็ดห้าศูนย์
อาเจอร์อยู่ไหนอาเจอร์
อยู่สภา
โอเคครับไม่มีปัญหา
พี่อยู่ไหน
เห็นไหมครับพี่ก๊อฟขึ้นไหมครับ
เล่นที่ไหนวะเนี่ย
พี่
แล้วส่งให้กูด้วยฮัลโหล
พี่เดี๋ยวเอาของให้ผมไม่มีรถไป
งั้นก็ลองตกลงกันเองนะครับถ้าตกลงไม่ได้พี่ขอตัดตามเรื่องราวเนาะ
ไม่มี ได้ครับได้
ไหนวะ อ๋อ
ฝ่ายตกลงกันได้เลยครับเมื่อกี้พี่ก๊อฟ
มีส่วนมีส่วน
มันคงไม่จ่ายง่ายหรอก
พี่รู้ว่ามีส่วนพี่แต่มันเรื่องงาน
ไม่รู้ว่าไอ้ช็อปมันรู้หรือเปล่าด้วยเรื่องลี่อ่ะเพราะว่าไอ้คนชื่อจาขอบมันคุยเนี่ย
ถูกไหม
มันมันคุยเหมือนกัน
ก็มีอยู่นี่ใช่ปะเคยมีอยู่นี่
ถูก
เกณฑ์เนี้ย
ถูก
ผมมาดีเพชรอ่ะ
ถูกแล้ว
อืมแล้วพี่ตัดสินใจเลย
แล้วพี่ถามก่อนแล้วถ้าเรารู้เป็นงัดร้านแล้วเราสวนทำไม
อุ้ย
ปกติแล้ว
พี่จะให้เล่นถูกไหม
มันต้องให้เล่นอยู่แล้วดิ
อ่ากี่ใบครับกี่ใบ
เอาว่าก็ลองตกลงกันดู
ร้อยแต้มก็ได้ครับ
สามสิบนะครับ
หืม
สภาครับไม่เล่นจ่ายจบเท่าไหร่ครับ
ไม่เล่นจ่ายจบ
อ่าไม่เล่นครับจ่า ไม่น้องไม่น่าพอมันครับ
สิบเอ็ม ครับ
โอ้
สิบเอ็ม
เล่นเลยเล่นเลยน้องเล่นเลย
เจอกูถึงแล้วเจอ ออกมาเลยไม่ต้องไปคุยแล้ว
เดี๋ยวขอปรึกษาก่อนนะครับกี่ใบนะครับพี่ไอ
จ่ายหรอกเล่นเลย
ร้อยแต้มครับ
เสนอมาร้อยแต้มพี่
เดี๋ยวขอคุยแป๊บนึงครับอะไรวะนี่วะ
เล่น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 
แล้วหลอกไหมอ่ะ
อืมไอเม็ด
ใจเย็นใจเย็น
มึงไม่ต้องพูดอะไร
จะมองดูมาว่า
เฮ้ยเงียบมึงมึงปล่อยให้เบอร์คุยคนเดียวที่เหลือไม่ต้องพูดอะไรเลย
ว่า
มาเร็วกูเรียกสามรอบนะไอ้เหี้ย
ไอคอนอยู่ไหนอะ
คุยบอกแล้วจ่ายจบเย็ดแม่ให้กูปิดร้านฟรีอ่ะกูไล่เด็กออกหมดสองโต๊ะนะไอ้เหี้ย
โอ้ย
อันนี้เดี๋ยวพี่ไล่เด็กออกเลย
ไม่ได้หรอกกูบอกว่ากูจะปิดร้านแล้วไอ้เหี้ย
พี่พี่พี่กระเป๋าอะไรพี่
เป๋า หนึ่งสาม
คุยกันเขาคุยกัน
เล่นได้มากสุดกี่ใบครับ
เขาบอกไว้ห้าใบ
ครับ
หลุดโดนอะ
ไอ้ว่าไงครับ
เฮ้ยอยู่ในรถอยู่ในรถ
ห้าใบก็เอามาห้าล้านมาบอกมันอะค่อยมาเอาคืนในสาย
ห้าห้าใบครับ
โจ๊กสองหกสองไม่ใช่
พี่เบย์เรียกอะไรเดี๋ยวไอ
สิบแต้มครับห้าใบยี่สิบแต้มอะไรอย่างนี้ได้อยู่ครับ
สองหกสอง
อืม
ขอบคุณครับ
มีทีมอีกไหมอ่ะมีทีมบ้าง
ตัดสินเลยก็ได้ครับพี่ครับ
คุยเรื่องเงินรอเลยครับ ไอ
อืมใช่
งั้นเดี๋ยวให้ค่าหมอก็ได้ครับพี่สักห้าหมื่น
อืม ไม่แล้ว
นอนเตียงโรงพยาบาลเหรอพี่จ๋า
ไม่ก็ไม่พร้อมจริงๆอ่ะก็เล่นได้ได้แค่เนี้ยครับ สุดๆ
ไม่พร้อมแล้วส่วนทำไมอะครับ
ก็เล่นได้แค่นี้ครับพี่ก็บอกไปแล้ว
แล้วอย่างนี้ผมก็สวนได้ทุกแก๊งดิผมก็บอกไม่พร้อมมันก็ได้เหรอ
อะ
ใครห้ามคุณอ่ะ
ฝั่ง RF ถึงตายไหมครับ
อ๋อก็ร้อยใบนั่นแหละครับ
ห้าใบครับ
ห้าใบเอาไว้
ห้าใบครับ
คือคือเรื่องมันต้นเหตุมันก็มันก็ไม่ได้มาจากเรื่องอันนี้นะครับพี่
พูดดีๆก็ได้ครับไม่ไม่ต้องแซะก็ได้คนข้างหลังอะ
แซะอะไรครับ
ผมครับ
ใจเย็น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 
เจนพี่
พี่ท็อป
น้องผมมันก็พูดด้วยดีๆนะเมื่อกี้
พี่หาเรื่องแล้วพี่แต่งเรื่องมาหาเรื่อง
จ่าท็อปครับพี่เอาอย่างนี้ก่อนก็ได้ครับพี่ผมผมผมเท้าความก่อนก็ได้ครับพี่คือคือตอนนั้นนะครับน้องผมก็ก็โดนล้อมาอีกทีครับพี่คือตามหลักเป็นจริงที่น้องน้องมันเอาให้ดูอะครับหมายถึงว่าหลักฐานนะครับพี่มันน้องมันก็ไม่ได้พูดตามหลักฐานจริงอะอ้างอิงเลยอะแต่เรื่องเรื่องส่วนเนี่ยผมเข้าใจได้ครับพี่ผมยอมรับครับเล่นเล่นได้แค่นี้จริงๆครับถ้าอยากเล่นจริงๆอะอันนี้แบบไม่ปั่นเลยครับ
ครับ
เราพร้อมไหมครับ เราพร้อมไหมครับจ่า
อะไรนะครับ
เราพร้อมก็ได้นะผมว่าเพราะว่าตอนนี้ไม่ไม่พร้อมครับน้อง
เก็บเก็บแผลไปไหมครับจ่า
ๆแผลอะไรนะครับ
ไม่ตอนแรกก็ก็จะจะรอได้อยู่อะแต่ว่าปากคุณไม่ค่อยดีเลยอะ
ก็เล่นได้ครับทำไมอ่ะก็มาดิ
ก็ก็นั่นแหละครับก็
ห้าใบอ่ะเออ
โอ้โห
ห้าแต้มเต็มบก
ห้าเต็มอ่ะห้าเต็มอ่ะห้าเต็ม
โอ้สสภาก็ลองดูเอาแล้วกันครับ
ครับผม
โอ้โหเหี้ยกูยังไม่ได้ว่าอะไรกูคุยด้วยดีๆเลยไอ้เหี้ยกูไม่ได้อะไรเลยเนี่ย
สงครามว่าไงบ้างครับ
ห้า เอ็ม ก็ได้ครับ
อันอันนี้คือกี่ใบอะ
ขอหมอที่
ฮาเบอร์ที่เราขอไป
ห้าใบครับพี่
ขอฟังเงินหน่อย
เสนอไปร้อยแต้มพี่
โอเค
พี่ก็บอกว่าขอฟังเรื่องเงิน
เออ อัพมันเป็นอะไรอะ
ว่าตกลงกันว่ายังไงบ้าง ฝั่ง RF เท่าไหร่นะครับ ห้า เอ็ม ใช่ไหม
ใช่ครับ ถ้าเล่นก็ ห้า เอ็ม ครับ ถ้าจ่ายจบก็
ฝั่ง MKK ว่าไงบ้างครับ
ไม่มีครับพี่มีห้าหมื่นอันนี้พูดจริงนะครับ เงินแก๊งไม่ได้เก็บกันเลยครับ
ไม่ก็งงอ่ะ ก็คุยด้วยดีๆเว้ยไอ้เหี้ย
สี่สิบใบสามล้านครับ เริ่มครึ่งชั่วโมง เล่นเลยครับ ตามนี้
ได้ครับ
สี่สิบใบหรือสี่สิบแต้มครับพี่
สี่สิบแต้มสี่สิบแต้ม
เรียกอะไรครับ
ปลด limit ไหมครับ ทั้งทั้งสองฝ่ายจะปลด limit ไหม
จะฟังจะฟังจะฟังเหตุผลไหมครับเดี๋ยวเผื่อคาใจ
อ่าฟังฟังผมผมอยากฟังครับพี่
ได้ครับ
คือประเด็นแรกให้ตาม tier ครับ ก็ tier หนึ่งก็สี่สิบใบสตาร์ทที่สี่สิบใบครับ ในกรณีงานส่วนงานดำเอ้ยมีปากเสียงงานดำเนี่ย อันนี้พูดตรงๆนะครับแต่แต่เขาก็ไม่มีหลักฐานให้ผมเนาะไอ้ที่ผมให้เล่นคือให้ให้ราคาส่วนนะครับ ใน tier นี้
บูบูอยู่ว่าบูบูมานี่หน่อย
ขอสักหกสิบได้ไหมครับหกสิบแต้มได้ไหมแก๊งใหญ่ด้วย
เขาตัดแล้วไม่ใช่เหรอ
ตัดแล้วครับ
เอาตามพี่กอบเลยก็ได้ครับตัด
คือคืออย่างนี้ครับจ่ามันผมเอาตามสตาร์ทเลยครับสตาร์ทของ tier tier นี้ผมให้สี่สิบเพราะว่าไอ้คำพูดในงานดำอ่ะผมไม่แน่ใจนะเพราะปกติแล้วในกรณีงานดำคนกล้ามันกล้าเล่นเหนือแหละ แต่ทีเนี้ย ยืนเถียงกันไปก็ไม่ได้ไม่ได้ความปะผมเลยว่าสี่สิบใบเนี่ยก็ไม่สี่สิบแต้มก็ไม่ไม่ ก็ค่าอุดหนุน
อ๋อได้ได้ได้ครับได้ได้
เลขอะไรครับเลขอะไรเลขอะไรครับ
เลข ไอ ดีสามสามครับ
สามสาม
กูงอม ขอร้อยตัดลงเหลือสี่สิบ โอ้เจ๋ง
สภาเขาตัดสามล้านใช่ไหมหรือว่าบังคับเล่นครับ
ไม่มีไม่มีใจจบ
สภาไม่ได้บังคับจ่ายจบครับ ถ้าเราจะจ่ายจบเราต้องคุยกันเองครับ
ของ เอ็ม เค
สิ่งสงครามเราเท่าไหร่นะ
แต่แต่พี่ก๊อฟตอนนั้นเห็นตอน Diamond Head กับ lk เขาสตาร์ทเริ่มต้นที่หกสิบไม่ใช่เหรอพี่
อันนั้นมันมีเขามีเรื่องอื่นด้วยไงตอนนั้นนะ เขาไม่ใช่เรื่องเรื่องเดียวไง
อันนี้เปิด limit หรือเปล่าครับ
น่าจะไม่
ไม่ปลดไม่ไม่
ปลดเหรอ
ไม่ปลดไม่ปลดไม่ปลดครับ
ไม่ปลดก็ตามกฎประเทศเลย
ไม่ปลดไม่ปลดไม่ย้ำเอ้ยไม่เกี่ยวดีกว่าเลขอะไรครับพี่เลขอะไรครับเลขอะไรครับเลขอะไรครับ
เลขสาม
อันนี้แต่เขาเข้าใจผมเนาะ
อ่าครับ
ไม่เป็นไรครับพี่ผมผมจัดการให้คนในแก๊ง
เลขอะไรนะ
เลยครับ
ถามเรื่องเข้าแก๊งออกแก๊ง
เอ้ย
เตรียมของก่อนพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะแป๊บนึง
รวมไปที่หาที่รวมกันเลย
ครับ
ใช่ไหม
จะทำรายชื่อกันไหมครับทั้งสองฝ่ายเลย
ทำทำรายชื่อคืออะไรครับ
คือปลด limit คนเข้าอะค่ะ ก็คือทำรายชื่อได้
หืม
เริ่ม
เราจะปลด limit รายชื่อไหม
อ๋อไม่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 ปลดครับไม่ปลดไม่ปลด
ปลดครับพี่
ปลดครับ
ปลดปลดปลดครับ
ปลด limit จะต้องตกลงได้ทั้งสองฝ่ายนะคะ
ก็คือเอาคนเข้าคนออกได้ใช่ไหมครับ
ถ้าเอางี้ครับเอางี้เอางี้
แต่ ว่าจะต้องตกลงทั้งคู่นะถึง
ถ้าผมผมผมปลดให้ได้นะครับปลดให้ เอ็ม เค สี่สิบเต็มอะผมปลดให้ได้เพราะตอน
ใช่ ผมผมว่าผมว่าอย่างนั้นดีกว่านะครับ
แต่ว่าผมขอร้อยครับ
ร้อยร้อย
ร้อยแต้ม
ร้อยอะไรครับ
ร้อยแต้มครับ ถ้าจะปลด limit
น่าสนใจนะ
งั้นงั้นไม่ปลดก็ได้ครับพี่ท็อป
ไม่ปลดหรอก
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ชิว
ไอดีสามสามครับ
เริ่มกี่โมงเริ่ม
ไม่ทันได้แก้
มันสุกร์หลังเรียน
เอี่ยงวะ
อย่างว่าตีนดีนะพี่
เออกูไม่รู้เขาเขาเป็นอะไรกูคุยด้วยดีๆนะเว้ยแต่ไอ้เหี้ยเขาเลือกที่จะกวนส้นตีนกูเฉยเลย
มันสันดานนี้มานานแล้วพี่แกงเหี้ยเนี่ย
ไม่ใช่เหี้ยไม่ใช่
เออกูก็ไม่เข้าใจว่ะไอ้สัตว์ คืออารมณ์กูคือตัวสำหรับตัวกูนะเด็กๆมันจะบัฟกันอะไรกูก็เฉยๆอะแต่อ่ะไอ้เหี้ยตัวหลักๆอะตัวตัวเออตัวผู้ใหญ่อะผู้ใหญ่มึงควรจะแบบ
ไม่ใช่ก็พี่ก็
โตๆคุยกันนะไอ้เหี้ยไม่ได้มีอะไรเลย
เขามาจากไหนพี่ก็รู้อยู่
กูก็งงไอ้เหี้ย
สันดานเนี่ย
พี่พี่เห็นแก๊งแก๊งที่นู่นเป็นยังไงอ่ะแล้วดูแก๊งประเทศเราดิ
เอ้ย overlay กันไว้เยอะๆนะเว้ย
ขนมเหรอ
ใช่กินเลด้วย
เออเลสโต้รถ
ขอเลกันแน่นๆนะเว้ย
มันจะชนะไหมเนี่ย มัน
ขอรถสาลาย
สี่สิบแต้มอ่ะมันน้อยมากนะเว้ยมันคืนเดียวจบได้เลยนะอันนี้กูพูดจริงๆมันน้อยมันโอกาสแก้แม่งน้อยนะเว้ย
วันนี้วันนี้สาม story ด้วย
ใช่
ใช่สาม story ด้วย
ถ้าถ้าพวกมึงชนะ fight แล้วพวกมึงอุ้มไม่เออก็ต้องพิจารณาแล้วนะกูบอก
ไม่ไอเรื่องอุ้มอ่ะกูกูมั่นใจว่า service เรามันดีอยู่แล้วเว้ยแต่ fight เนี่ยสิ
ใช่ใช่ผมกังวล fight มากกว่าว่ะตอนนี้
อืมเพราะว่ากูตอนแรกอ่ะกูกูกะว่ากูกูกะว่า story เนี่ย กูกะว่าจะให้พวกมึงแพ้ fight แรกด้วยซ้ำเพราะว่ากูอยากอยากให้พวกมึงฝึกไล่เคสไว้เพราะปืนมันเข้าแล้ว
แมรี่มีใช่ไหม
แต่ว่าน่าจะไม่ได้แล้วแต้มมันน้อยไปว่ะ
สภาเปิดขายสภาเปิดขายมีแต่
เปิดขายเปิดขาย ไม่จะเอาของแกง
ปล่อยเงินกู้ไหม
เอ้า